สวัสดีครับ วันนี้ช่องเด็กเกษตรนะครับ จะมานำเสนอการหว่านข้าวนะครับ นี่อยู่ระหว่างการ รอทีมงานหว่านข้าวนะฮะ วันนี้เราจะหว่านในข้าวจัสมินกันนะครับ ในส่วนของแปลงข้างๆนะครับ นี่จะพาไปดู จะมีการงมแห้วอยู่นะครับ ในพื้นที่ของศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี จะงมกันในช่วงเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมใกล้ๆนะฮะ อันนี้งมกันตั้งแต่เช้าเลยนะ
ตั้งแต่เช้าเลย เดี๋ยวพอ 5 โมงก็กลับ
ตั้งแต่ 6โมงเช้ากลับก็เที่ยง
อืม
จกเอาจากดินอย่างนั้นเลยนะ ใช้มือทุกขั้นตอนนะครับสำหรับแห้วเนี่ย
ขั้นตอนเนี่ยกระทั่งงมกระทั่งปอกกระทั่งทุกอย่างอ่ะ
ครับ เรียกว่าไม่มีเครื่องจักรเลยนะ
ใช่
ปอกก็ต้องใช้คนปอกครับ
ใช้คน แล้วไปให้พ่อเอาไปให้ใครปอกให้หน้าท่านะ
ไปปอกดงกระเชากับ
โอ้
แห้ววัดเกาะอะไรประมาณนี้ครับ
มันปอกดูมาเช่า
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ การงมแห้ว ของพื้นที่ศรีประจันนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ก็คือแปลงข้างเคียงกับที่ผมจะ ลงมือทำข้าวจัสมินนะครับ ตอนนี้ ระหว่าง จัดเตรียมพื้นที่กับรอทีมงานในการหว่านข้าวนะฮะก็นำเสนอให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับแห้วของพื้นที่ศรีประจัน หนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามการหว่านข้าวกันนะฮะ